สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง PenBot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Inside the Customer Mind สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากงาน The Secret Sauce ปีที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยคุณมันทิตาจินดาผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Tip จำกัดนะคะ ก็พอดีปีที่แล้วเพนได้ไปฟังงาน The Secret Sauce นะคะทั้ง สอง วันแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งใน session ที่เพนค่อนข้างจะชื่นชอบนะคะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เปิดตัวนะคะก็คือเป็นสไลด์ที่เขานิยามนะคะคำว่า psychological นะคะมันหมายถึง the study of mind and behavior นะคะก็ผู้ที่นิยามคำความหมายนี้ขึ้นมาก็คือ American Psychological Association นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างหนึ่งนะคะที่พี่ทิพย์เขาพูดถึงเรื่องของทำไมนาฬิกาชอบตั้งเข็มไว้ที่ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะตอนนั้นเพนก็นั่งฟังก็คิดอะไรไม่ออกนะนึกออกแต่โคนันนะคะว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่มีคดีโจรขโมยนาฬิกานะคะแล้วโจรคนนึงก็เตือนโจรอีกคนนึงว่าอย่าใส่นาฬิกานั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเห็นปุ๊บคือมันจะรู้เลยว่าเป็นนาฬิกาที่ถูกขโมยมาจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าในโคนันมันมีอธิบายอะไรไว้หรือเปล่านะคะแต่ว่านี้เห็นคนคุยกันในพันทิปนะก็แบบโอ้เก่งมากเลยมีคนจำได้ด้วยว่าอยู่ตอนที่เท่าไหร่แล้วก็เหตุผลที่แท้จริงนะคะของการตั้งเข็มเอาไว้แบบนั้นนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ positive effect on emotion นะคะก็คือมันทำให้คนรู้สึกดีเพราะว่าเหมือนรอยยิ้มนะคะก็เป็นเหมือน smiling face นะคะแล้วก็ในเว็บไซต์เมื่อสักครู่เนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องว่าทำไมโฆษณานาฬิกาถึงชอบตั้งไว้ที่ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะก็จะมีเรื่องของรอยยิ้มรู้สึกสบายใจนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือมันเป็นมุม V นะคะทำให้องค์ประกอบศิลป์ภาพดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็จะมีประโยคนึงนะคะที่เพนชอบก็คือเขาพูดถึงเรื่องของ if your customer are different to you and they feel unrecognized you will begin to lose them นะคะก็คือถ้าเกิดลูกค้านะคะเขารู้สึกว่าแตกต่างจากคุณนะคะแล้วรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้รับการยอมรับเขาก็จะหายไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณมิคาเอลเขาพูดไว้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเว็บไซต์การตลาดวันละตอนนะคะที่มีสรุป session นี้ไว้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเพนแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะลองไปอ่านกันดูได้นะคะมีเล่าถึงตั้งแต่ session แรกๆเลยเนาะว่าเอ้ยทำไมแบบหมีเนยถึงได้รับความนิยมนะคะหรือว่าลิซ่าเนาะแบ็คพิงค์ทำไมแบบใช้อะไรมันก็สินค้าได้รับความสนใจไปหมดนะคะแล้วก็รวมถึงทางด้านภาพทางขวาก็คือเรื่องของความแตกต่างหลากหลายความเท่าเทียมการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแบรนด์ต่างประเทศหลายแบรนด์นะคะก็เริ่มที่จะทำการตลาดที่เริ่มให้ความรู้สึกว่ามีความเท่าเทียมนะคะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างทางด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่านางแบบนายแบบไม่จำเป็นจะต้องหุ่นดีผิวขาวสูงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีการเปิดโอกาสให้แบบคนที่ไม่ได้แบบผอมสูงหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้มีร่างกายที่สมบูรณ์เงี้ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีพูดถึงระบบวิธีคิดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจนะคะของคุณ Daniel Kahneman นะคะ ซึ่งเขียนหนังสือ Thinking Fast and Slow นะคะ คนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะ แต่ว่าหนังสือของท่านก็ยังได้รับความนิยมแล้วก็พูดถึงอยู่เรื่อยๆเลย ซึ่งอันนี้เพนก็มีแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือเล่มนี้ที่แปลไทยนะคะอันนี้เพนยังไม่ได้สั่งซื้อมานะ แต่คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปซื้อมาอ่านเหมือนกันนะคะ ของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะคะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คล้ายๆกับเวลาไปงานสัปดาห์หนังสืออยู่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ของวีเลิร์นนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปซื้อมาอ่านกันได้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะคะ ก็ไปฟังตัวสรุปก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเห็นเห็นนะคะว่าจะมีทาง The Secret Sauce นั่นแหละนะคะ ก็คือสรุปบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ไว้แล้วนะคะ ความยาวค่อนข้าง นานเลยประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านะคะ อันนี้ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยประมาณเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ที่เขาทำรีวิวแล้วก็สรุปไว้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ภาษาไทยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ภาษาไทยก็หลายหน้าอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ น่าจะ แปดร้อย อ่ะ แปดร้อยแปด หน้านะคะ ราคา หกร้อย กว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะ แต่ว่า <laughs> ก็อาจจะสูงมากสำหรับบางคนนะ ราคานี้ System วัน กับ System ทู นะคะ ที่มีการพูดถึงในหนังสือนะคะ เขาก็จะมีการอธิบายไว้ว่า System วัน นะคะ มันจะเร็วนะคะ เป็น subconscious ก็คืออยู่ในแบบจิตใต้สำนึกใช่ไหม แล้วก็ automatic นะคะ คือเป็นอัตโนมัติ แล้วก็เป็น everyday decision แล้วก็อาจจะมี error ได้ System วัน ให้ทุกคนนึกถึงเวลาแบบเราเอ่อเข้าไปช้อปปิ้งในเว็บไซต์ต่างๆ เข้าไปจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีความแบบเอ่อเร่งให้เราตัดสินใจนะคะ เหมือนแบบว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้น หรือว่าภายในเท่านี้ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีตัวที่แบบกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบนะ แล้วก็ทางด้านเอ่อ System ทู นะคะ ก็คือเรื่องของ slow นะคะ ก็คือค่อยๆคิดใช่ไหม conscious นะคะ ก็คือแบบเป็นจิตสำนึกเนาะ effortful นะคะ คือต้องใช้แบบความพยายามนิดนึงนะ เป็น complex decision การตัดสินใจที่ซับซ้อนแล้วก็ reliable นะคะ ก็คือเชื่อถือได้ การจะเข้าใจ System วัน แล้วก็ System ทู นะคะ มันจะมีแบบทดสอบอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งใน session นะคะ ก็คือวิทยากรเนี่ยขึ้นเวทีมาก็จะมี test สองตัวนะคะ ให้พวกเราทำ ซึ่ง test แรกเพนจำไม่ได้แล้วว่าเป็นอะไร แต่ว่า test ที่สองเนี่ยจำได้ก็คือจะเป็นเรื่องนี้นะคะ ก็คือเขาให้เราพูดสีของตัวหนังสือด้านล่าง ซึ่งจริงๆมันจะมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เพนให้ทุกคนดูแค่นิดเดียว อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ System วัน เราอาจจะอ่านไปเลยนะคะ ว่าแบบแดงเหลืองส้ม แต่ว่าคำสั่งเขาให้เราอ่านสีของตัวหนังสือ ก็ต้องคิดนิดนึงเนาะว่าเอ้ยมันคือน้ำเงิน แดง แล้วก็เหลือง ซึ่งใน session วันนั้นนะคะ ก็คือเขาให้ทุกคนนะคะ อ่านออกเสียงกันออกมาเลยเนาะในฮอลล์พารากอนวันนั้น แล้วมันก็จะเห็นว่า speed ในการอ่านของแต่ละคนก็คือทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ speed เดียวกันได้ไม่เหมือนการอ่านหนังสือโดยทั่วๆไปนะคะ ก็คือพอมันมีคำเยอะๆ แล้วมันเป็นคำที่เราก็แบบอ่านได้เองโดยธรรมชาตินะ เป็นคำว่าแบบม่วงเหลืองแดงดำแดงเขียวอย่างเงี้ย เราอ่านได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอต้องแบบมาคิดว่านี่มันคือสีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองเขียวดำอะไรเงี้ย มันจะใช้เวลาในการคิดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Stroop test นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ Stroop test ก็เดี๋ยวเพนแปะลิงก์มาให้ดูนะคะว่าจริงๆมันมีวิธีการอะไรที่แบบใช้ทดสอบเพื่อให้เข้าใจเรื่องเนี้ยว่า System วันกับ System ทู มันต่างกันยังไง แล้วก็มีพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะคะที่วันนั้นเพนฟังแล้วเพนก็ค่อนข้างชอบนะคะแล้วมันก็เอามาปรับใช้กับพวกเรื่องของการทำงานได้เหมือนกัน ก็คือเรื่องของ WYSIATI นะคะหรือว่า what you see is all there is นะคะคือพอเอาตัวย่อมาย่อนะคะมันจะได้เป็น W Y S I A T I นะคะอ่านว่า WYSIATI นะคะซึ่งตัวอย่างที่เพนค่อนข้างชอบจากที่ไปถาม ChatGPT มานะคะเขาพูดถึงว่าเวลาที่เจ้านายส่งข้อความสั้นๆ อย่างการพิมพ์แชทมาบอกว่าแก้ให้เสร็จภายในวันนี้ไม่ได้ใส่เอโมจินะคะเพนอ่านว่าเอโมจิเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเอะแปลว่ารูปภาพโมจิแปลว่าตัวหนังสือ ไม่มีคำแบบหางเสียงครับค่ะ เราอาจจะคิดไปเองนะคะว่าเอ้ยทำไมหัวหน้าแบบพูดแรงจังไม่พอใจอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆ คือเขาอาจจะแค่รีบ หรือว่าเป็นคนที่ชอบพิมพ์สั้นๆ ไม่ได้คิดอะไรนะคะหรือว่าอาจจะแบบเป็นทหารมาก่อนก็เลยเคยชินกับคำสั่งแบบกระชับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันเนี้ยถ้าเกิดเรามี empathy เนาะเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้น เราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเขาพูดแรงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างอื่นๆที่ ChatGPT เขายกตัวอย่างมาให้ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ก็เพนถามเขาไปว่าอะไรคือ what you see is all there is นะคะเขาก็บอกว่าอันนี้มันอ่านว่า WYSIATI มาจาก Thinking Fast and Slow ของ Daniel นะคะ นักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์เนาะ แล้วก็ อธิบายว่า WYSIATI นะมันคือปรากฏการณ์ที่มนุษย์มีแนวโน้มจะตัดสินใจสรุปสิ่งต่างๆ จากข้อมูลที่มีอยู่ในมือขณะนั้น โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ขาดหายไปหรือว่าไม่รู้นะคะ ก็คือเราเชื่อว่าโลกเป็นอย่างที่เราเห็นทั้งๆที่จริงๆ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่มากพอนะคะ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างที่ให้เห็นว่าการอ่านข่าวนะคะ เราอาจจะเห็นข่าวอาชญากรรมค่อนข้างเยอะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันน่ากลัว แต่ว่าสถิติอาชญากรรมจริงๆอาจจะลดลงก็ได้ แต่ว่าเราอะเห็นแต่ข่าวที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ดี ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาชญากรรมเยอะอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าการตัดสินจากเรซูเม่นะคะ ตัดสินคนจากเรซูเม่เราอาจจะแบบเห็นเออเรซูเม่คนนี้ดูดีจังนะคะ ก็คิดว่าเขาเก่ง แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นผลงานของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะ เพนเริ่มเห็นว่าเขาก็เริ่มมีการเอาเทคโนโลยี เอ ไอ บางอย่างเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ อย่างเช่นในบางบริษัทเขาก็จะมีการให้ผู้สมัครส่งพวกวิดีโอ interview นะคะ แล้วก็ให้ เอ ไอ ทำ text to speech แล้วก็มีแบบระบบในการไฮไลท์ข้อความต่างๆที่ผู้สมัครพูดนะคะ เผื่อแบบบางคนที่เป็นแบบกรรมการตัดสินนะเดินเห็นหน้าผู้สมัครเข้ามา เอ้ย คนนี้ไม่ชอบไม่ถูกชะตาโหงวเฮ้งไม่ดี เขาอาจจะไม่อยากฟังแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพอมี เอ ไอ เข้ามานะคะ แล้วมันไฮไลท์แบบสิ่งที่เขาพูด ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เออ เด็กคนนี้อาจจะเหมาะกับตำแหน่งนี้นะคะ มันก็จะช่วยลด bias ในส่วนของการตัดสิน แบบรวดเร็วไปได้นะคะ ก็คืออาจจะมีการใช้ System ทู มากขึ้นว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเหมาะกับตำแหน่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการประชุม การประชุมเนี่ยก็เวลามีคนเสนอไอเดียนะคะ คนส่วนมากก็จะประเมินว่าสิ่งที่ถูกเสนอมันมีเท่านี้อาจจะไม่ได้ถามต่อว่าเอ้ยมีอะไรอีกไหมหรือว่ามีข้อมูลที่เขายังไม่รู้หรือเปล่านะคะ มันก็อาจจะตัดสินไปเองนะคะว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเสนอมามันแบบไม่ดีหรือว่าแบบดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่ ChatGPT เขายกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็มีการพูดถึงว่าทำไม WYSIATI ถึงสำคัญนะคะว่าระบบหนึ่งก็คือ System หนึ่งเนี่ยมันจะคิดเร็วเป็นอัตโนมัติตรงข้ามกับระบบสองที่มันคิดช้าแล้วก็รอบคอบนะคะ การที่เราตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้นว่ามนุษย์เราอะชอบใช้ System หนึ่ง เพราะว่ามันเป็น automatic นะคะ เราอาจจะต้องแบบหยุดคิดนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่านะคะ ก็คือต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยเรามีข้อมูลครบหรือยัง แล้วก็สิ่งที่เรามองแค่ตรงหน้านะคะ มันมีแบบอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่า เพราะว่าสมัยนี้มันทุกอย่างดูเร็วไปหมดเนาะ มี เอ ไอ เข้ามาเทคโนโลยีเข้ามาทุกอย่างรวดเร็วไปหมด การที่ leader นะคะจะคิดคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอต้องแบบว่ามีความเห็นจากหลายๆคนนะคะ ช่วยกันมองหลายๆมุม เพื่อที่จะทำให้ business ของเรามัน growth ไปได้อะไรเงี้ยนะคะก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะคะในการตลาดสมัยนี้นะคะไม่ว่าจะทำสินค้าหรือบริการอะไรก็ตาม ก็ผู้นำคนเดียวตอนนี้อาจจะไม่ไหวนะคะก็ต้องช่วยๆกันนะคะ อันนี้ก็มีให้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็เล่าไปตัวอย่างหนึ่งแล้วนะคะคือตัวอย่างที่สองที่เป็นเรื่องของเจ้านายส่งข้อความสั้นๆ ทีนี้ก็จะมีอีกสองตัวอย่างนะคะที่เป็นเรื่องของการเจอเพื่อนใหม่ที่พูดน้อยนะคะ สมมติเราไปงานสัมมนาเจอเพื่อนใหม่อ่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยยิ้มนะคะ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนี้หยิ่งไม่เป็นมิตรนะคะ จริงๆเขาอาจจะแค่แบบขี้อายเข้าสังคมไม่เก่ง อาจจะเครียดเรื่องส่วนตัว หรือว่าอาจจะฟังภาษาไทยไม่ค่อยออกนะคะ เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างอีกอันนึงก็คือเรื่องของอารายงานยอดขายนะ สมมติว่ามีเดือนนี้นะคะ เราเห็นว่าเฮ้ยยอดขายมันดูลดลง อาจจะคิดว่าทีมขายทำงานไม่ดี หรือว่าตลาดกำลังแย่ แต่จริงๆ เราอาจจะต้องดูข้อมูลอื่นๆประกอบนะคะอย่างเช่นว่าเดือนที่แล้วอาจจะขายดีเพราะว่ามีโปรโมชั่น หรือว่าเดือนนี้วันหยุดมันเยอะก็เลยขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็ปิดท้ายนะคะว่า WYSIATI เนี่ยอยู่รอบตัวเราทุกวันนะคะ ถ้าเกิดอยากฝึกให้หลุดจากกับดักนี้นะคะ ก็ลองถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่าเรากำลังตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นทั้งหมดหรือว่าสิ่งที่เห็นแค่ส่วนเดียวนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นใช้ในการศึกษานะก็คือหมายถึงว่าเอาเรื่องบางเรื่องนะคะมาถาม ChatGPT แล้วก็จริงๆเราสามารถที่จะรู้ละเอียดกว่านี้ได้โดยการซื้อหนังสือมาอ่านนะคะหรือว่าฟังสรุปจากที่อื่นนะคะแต่ว่าเพนคิดว่าเพนอยากจะไปซื้อหนังสือมาอ่านนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปกดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ฟังที่ The Secret Sauce สรุปไว้ก็ดีนะคะสองชั่วโมงครึ่งนะคะก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดในอนาคตเพนไปงานไหนนะคะ แล้วก็พอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง อย่างนี้ก็เป็น session ที่เขาแชร์ไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะ ซึ่งปกติเวลามีงานอย่างเงี้ยเขาจะให้เราดูย้อนหลังได้เท่าไหร่เดือนก็แล้วแต่นะ เพนก็จะรอให้มันหมดช่วงที่เขาแบบขายบัตร rerun ไปก่อน แล้วค่อยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ